กลับมาพบกับผมน่านอนเพย์เกมนะครับ กับเกม Project Zomboid นะครับผม และวันนี้นะครับโดโน่ของเรานะครับก็รอดชีวิตมาถึง แปด วัน ยี่สิบสอง ชั่วโมงแล้วนะครับผมไม่กี่ชั่วโมงนะครับเขาก็จะรอดชีวิตมาได้ เก้า วันพอดี นะครับผมวันนี้เป็นวันที่ สิบแปด เดือน เจ็ด นะครับอุณหภูมิ ยี่สิบสอง องศานะครับมาดูความคุณลักษณะของโดโน่ก่อนนะครับโหน้ำหนักลดทุกวันเลยอ่ะ จาก แปดสิบ ตอนนี้เหลือ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วนะครับผม ความโชคร้ายมีความสามารถในการปฐมพยาบาลอ่านเร็วตาดีวิ่งไวมองโลกแง่ดีแล้วก็ เดินเสียงเบานะครับผมมีความกล้าหาญเพิ่มขึ้นมานะครับให้มองโลกแง่ดีนี่ ปรากฏออกมาน่าจะเป็นเพราะว่าเราดูวิดีโอเยอะมากนะครับดูสิ โอ้โหจนทำให้ทัศนคติของโดโน่ตอนนี้เป็นคนมองโลกในแง่ดีมากๆเลยนะครับผมเอาละทีนี้เราก็หยิบนิตยสารขึ้นมาอ่านแล้วก็ นะครับตอนนี้โดโน่ก็สุขภาพแข็งแรงดีนะครับหายห่วงแต่หิวซะแล้วนะครับผมเอาละ วิดีโอที่ยังไม่ได้ดูอีกเยอะเลยนะครับผมแต่เราจะดูจนถึงเก้าโมงแล้วเราจะออกเดินทางกันนะครับเป้าหมายเราก็คือ กำจัดซอมบี้รอบๆนะครับผมเพราะว่า มีผมคิดว่าถ้าเกิดว่าซอมบี้หมดหมดไปนะครับก็อาจจะทำให้เราปลอดภัยขึ้นนะครับผม เอาละ อันดับแรกดูที่วิดีโอก่อนนะครับ สักเรื่องหนึ่งก็ ไม่ได้ทักษะอะไรเลยนะครับความเบื่อหน่ายลดอย่างเดียวนะครับอ่ะ เอาออกอันนี้น่าจะได้ทักษะนะครับมันเกี่ยวกับคุกสโน คุกโชว์นะครับน่าจะเป็นการเกี่ยวกับกิจกรรมการทำอาหารนะครับผมทักษะโดโน่ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับไหนดูซิการทำอาหาร อืมนี่การทำอาหาร ขึ้นใหญ่เลยดูดิเห็นไหม ขึ้นไหม สามเก้าเก้าอ้าวไม่ขึ้นเหรอ <laughs> เอ้ยมันต้องอ๋ออ่าสี่เก้าเก้าโอ้ขึ้นร้อยสองร้อยเลยนะสามร้อยโอ้โหว่าแล้วนะครับ มันเป็นเกี่ยวกับ การรายการทำอาหารนะครับผมโอเคแล้วโดโน่ก็ ดูจบไปแล้วนะครับสาม สองเรื่องนะครับก็เป็นเวลา เก้าโมงสี่สิบ นะครับ
อีกไม่นานนี้ผม
เอาละนานนะครับ เอ่อตอนนี้นะครับสิ่งที่เราได้มาก็คือเครื่องปั่นไฟฟ้านะครับเครื่องปั่นไฟนะครับผมแล้วเราเอาเครื่องปั่นไฟไปไว้ไหนนะ นะครับ ไปดูสิ อ่าเครื่องปั่นไฟใช่เราต้อง เรียนรู้เกี่ยวกับ มีงานไฟฟ้าระดับหกนะครับถึงจะ ถึงจะ โอ้ถึงจะต่อต่องานไฟฟ้าได้นะครับแปลว่าโอ้โหแล้วดูเราตอนนี้สิทักษะไฟฟ้าของเรานะครับต่ำเตี้ยเลียดินมากยังไม่ยังไม่ได้เลยสักนิดนึงอ่ะ แค่สี่เองอ่ะแย่ละเดี๋ยวเราต้องกินอาหารแล้วก็ออกตามอ่าเขาเรียกว่า หางานไฟฟ้านะครับเราต้องมีงานไฟฟ้าสักหนึ่งด้วยนะครับเพื่อที่ เพื่อที่เราจะได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ต่อสายตรงรถได้ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ยังต่อสายตรงรถไม่ได้นะครับแล้วไฟฟ้าก็จะดับในอีก ห้าหก วันนี้แล้วนะครับผมแย่แล้วโดโน่ เราต้องออกเดินทางแล้วนะแต่ผมอาจจะยังไม่ใช้ปืนนะครับอ๋อนี่ไงเราผมเอา เอ็ม เก้า มาแล้วนะครับเออยิง เอ็ม เก้า ไว้อันกระบอกหนึ่งนะครับ อย่างน้อยก็เอาปืนพกไปก็ยังดีนะครับ เออเออผมเอา เอ็ม เก้า มานะครับผมสวยสวยน่าจะ อี พี ที่แล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่าเล่นถึงไหนแล้วนะครับ อี พี เก้า นะครับ
เอาตอนนี้
เก็บเสียงที่เก็บเสียง ใส่กันไปกดจุด magazine ก่อน โอเคมีในลำเพลิงสิบหกนัด นะครับผม แล้วก็ใช้ไขควงใช่ไหม ต้องใช้ไขควงในการทำที่เก็บเสียงนะครับผม เอาละกระเป๋าใบไหนเก็บอะไรเนี่ยลืมไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> โอ้เรามียารักษาเชื้อซอมบี้ด้วยนะครับเออดีดีสำคัญสองสำคัญ โอ้เราก็เอาเทปมาซะเยอะเลยเฮ้ยคุ้มเอ้ยหนังสืองานไฟฟ้าเล่มหนึ่ง โอ้ยังไม่ได้อ่านอีกเหรอ โอ้ต้องอ่านนะเนี่ยเพราะว่าเราจะมันต้องมีอันไหนที่อ๋อผมเข้าใจแล้วผมที่เอามาเยอะๆเนี่ยผมผมอยากรู้ว่าอันไหนจะเป็นงานไฟฟ้าด้วยไง เออเออลองดูลองดู ทำไมเรางานไฟฟ้าสักทีนะช่างยนต์ตอนนี้นะครับโอ้ดูดิขึ้นรัวๆเลยอ่ะจะเวลห้าแล้วนะครับทุกคน งานช่างยนต์เรา โอ้โหดูดิครึ่งทางแล้วงานช่างยนต์ นี่เราจะเป็น เด็กช่างแล้วเนี่ยเด็กช่างแล้วเนี่ยสายอาชีพ <laughs> โอ้ยไม่มีงานไฟฟ้าขึ้นเลยอ่ะแย่แล้ว ข้าต้องการงานไฟฟ้า นะครับผมสำหรับโดโน่นะครับตอนนี้นะครับ โอ้ยผมจำต้องต้องใช้ความทรงจำนิดนึงนะครับว่าอันไหนผมเก็บอะไรไว้ห้องไหนบ้างนะจำไม่ได้ โอเคมีหอกมีขวานมีค้อนโอเคมีค้อนแล้วต่อไปผมต้อง ไขควงเอามาไหมเดี๋ยวสิ ไขควงมีแล้วนะครับเที่ยงแล้วดิ อ่า วันนี้อย่าค่อยอ่านก็ได้เดี๋ยววันนี้ค่อยอ่านทีหลังเดี๋ยวกลับมาคืนนี้เราจะอ่านงานไฟฟ้ากันนะครับ วางไว้นี่ก่อนเลยนะครับวางไว้กับคืนก่อนนะครับผมมีงานไฟฟ้ากับงานเพาะปลูกที่เรายังไม่ได้อ่านนะครับผมเอาละเราจะออกเดินทางกันสักนิดนึงนะครับสะพายหลังด้วยอาวุธนะครับเดี๋ยวไปหา งานไฟฟ้าสักเลเวลหนึ่งนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวกลับมานะครับผม เอาละ แล้วจะทำยังไงให้ได้งานไฟฟ้านะต้องมันต้องการเลเวลหกเลยอะเยอะเกิน นะครับตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับค่อยว่ากันค่อยว่ากัน เฮ้ยโอ้นี่ไงแงะเลยเนี่ย แงะเลยแงะเลยไม่ต้องพูดเยอะ แงะเลยทีวี โอเคถึงจะล้มเหลวแต่ก็ได้ทักษะไฟฟ้ามานะครับ เอออีกนิดนึงอีกนิดนึง ไปหาอุปกรณ์ไฟฟ้าแงะแงะตู้เย็นได้ไหมอยากแงะตู้เย็นจริงๆเลยแยกได้นะครับ ต้องมีหน้ากากเชื่อมโอ้โห อันนี้เนี่ยต้องมีหน้ากากเชื่อมกับหัวเชื่อมนะครับเราแงะแงะให้หมด ไฟอย่างแงะได้ไหม โอ้ยยากจังเลยจะจะได้ จะได้งานไฟฟ้าไหมเนี่ยเราตอนนี้เฮ้ยเราไม่ได้สำรวจห้องนี้เหรอเนี่ย โอ้โหมีไขควงกับเชือกนะครับแล้วก็หมวกอ่าแล้วก็ชุดช่างอันนี้น่าจะเป็นที่เป็นมอสนะครับเอาไว้ทำความสะอาดปืนอะไรอย่างนี้นะพี่ไปเอาปืนที่เหลือที่สน.มายังเอามาแล้วนะครับ
อ๋อนี่
น่าจะเอามาเยอะอยู่อะนะครับ เอามาเยอะอยู่เอามาเยอะเดี๋ยวจะไปเดินตรวจอีกรอบนึงนะครับ ลดเสียงเครื่องยนต์บางส่วนเฮ้ยอุปกรณ์ลดเสียงเครื่องยนต์นะครับไปดูซิเป็นงานช่างยนต์ระดับหนึ่งนะครับเราก็ทำให้ เจออุปกรณ์อะไรเราก็สามารถรู้ว่าอุปกรณ์นี้เอาไว้ทำอะไรอะไรได้นะครับโหเก่งเหมือนกันนะเนี่ยโดโน่นะครับเริ่มฉลาดเริ่มฉลาดนะครับ เอาตะปูกับอ่าอะไรเก็บไว้ในกระเป๋าก่อนดูกระเป๋ามีอะไรบ้างโอเคเราจะเอาอาหารกระป๋องไปด้วยนะครับเผื่อเราเจอหมานะครับเป้าหมายเรานะครับผม เอาละไปงัดอ่าอุปกรณ์ไฟฟ้าบ้านอื่นก่อนนะครับผม ผมก็ไม่รู้แต่ผมแงะประตูก่อนนะครับ <laughs> ภารกิจหาไอโบนะครับวันนี้เราจะตามหาหมากันนะครับถ้าเจอก็พากลับบ้าน <laughs> โอเคเจ้าของบ้านคนนี้เรียบร้อยไปแล้วอ่าอย่างน้อยเขาก็มีเอ่อทีวีให้เราแงะนะครับโอเคแงะเลย ก็จะได้งานไฟฟ้าเป็นเวลหนึ่ง เอ้ายังไม่ขึ้นอีกเหรอ โอ้โหยากกันเนี่ยงานไฟฟ้าอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวหกสิบสี่ทับเจ็ดสิบห้าแล้ว เอาละ มีอะไรให้งัดอีกไหม ทุกคนอุ้ยมีน้ำอุ้ยน้ำส้มดื่มน้ำส้มหน่อย ไม่ได้เลยของดีอุ้ย อย่างน้อยก็ได้วัตถุดิบกลับบ้านไปนะครับเอากลับบ้านไปขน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 ไปนะครับ
ปืนบน
เอออาจจะหนักไหมเนี่ยไม่หนักหรอก ตัวเราแข็งแรงนะครับผมกระทะทรงลึกต้องเอาไปด้วยนะบ้านเราไม่มีกระทะเนี่ยลืมนั่นนะครับเอาแล้วตอนนั้นตรงนั้นเป็นบ้านเราไปซะแล้วนะครับผมแยกชิ้นส่วน ไม่ได้ เอาละอุ้ย นี่มันชุดกันในนี่นี่หว่าอ๋อเราเคยมาตรงนี้แล้วนะครับอันนี้แงะได้ไหม ถอดถังแก๊สได้เฮ้ย ถอดถังแก๊สดิถอดถังแก๊สดิวางกับพื้นนะครับถังแก๊ส ถังแก๊สเอามาทำอะไรได้อ่ะ เฮ้ย น่าสนใจอีกแล้ว
หยิบถังแก๊สขึ้น
ใส่ถังแก๊สเข้าไปใส่ถังแก๊สกลับเข้าไป <laughs> รอดนานกว่าที่คิดอีกใช่นะครับผมนักเรียนนะครับเขาเขาพร้อมที่จะเรียนรู้เสมอนะครับผมอันดับแรกนะครับงานไฟฟ้าใกล้แล้วใกล้แล้วหางานไฟฟ้า เราได้พอได้ได้งานไฟฟ้ามานะครับเราก็จะเขาเรียกว่า เอารถไปหารถใหม่มาอีกสักคันหนึ่งนะครับเราก็ขับกลับบ้านเอ้ย อ๋อ บ้านหลังนี้มีผีนะครับ แต่ไม่รู้ผีอยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกำจัดทิ้งนะครับ เราไม่ปล่อย ไม่ปล่อย อ๋อ no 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 เอาละ เอาละ ไม่ได้หรอก แถวนี้ต้องกำจัดให้หมด มันเป็นถิ่นผมอะนะ โอ้ย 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 เลือดพุ่งโดนผมปะเนี่ย เลอะหมดเลย ให้ตายเถอะ นิสัยไม่ดีนะครับผม เอาเริ่ม เริ่มรักอนามัยซะแล้ว ตัวเรา <laughs> อุ้ย มีหม้อ มีเครื่องนวดแป้ง มีชามนะครับ โอ้ย อาหารเริ่มเน่านะ เริ่มมีเนื้อเน่าให้เราเห็นนะครับ ตอนนี้ แต่เราก็ แบกอาหารกระป๋องไปหน่อยนะครับ อุ้ย หนักนะเนี่ย หนักนะเนี่ย เกินมานิดนึงว่ะ แป๊บนึงนะ ต้องเคลียร์ร่างกายก่อนนะครับ นิตยสารล่าสัตว์ เทป ทีมโอกาส ไม่ดู ไม่สน นิตยสารล่าสัตว์ ไม่ดูว่ะ ไม่ดูได้ไหม เอ้ย ดูหน่อย เอาไปดูก่อนก็ได้ เผื่อไม่มีอะไรอ่าน ไปดูหาอุปกรณ์ไฟฟ้าก่อน อุปกรณ์ไฟฟ้ามางัดหน่อยครับ อ๋อ เราเคยมาที่นี่แล้วนี่ว่ะ โอ้ย บ้านเก่า เออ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  อันนี้นี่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 งัดได้นะครับ เทปซีดี อ่า ผมว่าได้แล้วทีนี้ นั่นงานไฟฟ้า เวลหนึ่งแล้ว โอเค ยังมีเวลาอยู่นะครับ ไปหารถคันใหม่นะครับ ไปหารถคันใหม่ โอเค ออกออกออก ปึ๊บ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  ไปลองลองต่อสายตรง ผมว่าต่อสายตรงได้แล้วนะ ตอนนี้นะครับผม เอ้ย มีรถแดงนะครับ อ้าว กำจัดผีก่อน อย่า ปุ้ม เป็นไง นี่คือการวิ่งแทงนะครับ วิ่งแทง <laughs> โคตรเฟี้ยว โอเค มีที่สูบลม มีเนื้อ โอเค เดี๋ยวจะเอารถคันนี้ไปนะครับ เอาละ ตอนนี้นะครับ โดโน่นะครับ เอ่อ มีงานไฟฟ้าเลเวลหนึ่งแล้วนะครับ แล้วเขาก็สามารถต่อสายตรงรถได้นะครับผม เอ้ย ดีใจด้วยโดโน่ โอ้โห แล้วเก่งด้วยนะ ต่อทีเดียวติดเลย แต่ รถไม่มีน้ำมัน โอเค รถไม่มีน้ำมันไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปหาน้ำมันมานะครับ ไปดูดจากบ้านเราก็ได้เนาะ เออ เออ บ้านเราอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับ อ่า โอเค แล้วก็จะเอารถคันนี้ออกไปลุยนะครับ รถทหารยังไม่ได้เอาไปไหนนะครับ บ้านเราอยู่นี่ใกล้ๆ <laughs> ทางลัดเข้าบ้านนะครับ เอาละ ดูดน้ำมัน คือ เออ ใส่ขวดเหล้า <laughs> ใส่ขวดเหล้านะครับ อ่า ก็มีน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ในขวดเหล้านะครับผม เอารถจี๊ปไปไหนแล้วล่ะ รถจี๊ปเก็บไว้บ้าน ผมไม่อยากให้รถจี๊ปเสียหายเยอะกว่านี้นะครับ ชนเยอะไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะเอารถพวกนี้ เอ่อ ตอนนี้เราสามารถ ต่อสายตรงรถได้แล้วนะครับ เราก็จะไปเอารถใครอะไรก็ได้แล้วทีนี้เดี๋ยวจะเอารถบรรทุกมาด้วยนะครับผม บอกเลย นี่โหดจัดตอนนี้ เติมสักขวดหนึ่ง อ่า เอาวะ เออได้นิดนึงอู้รถคันนี้แรงแล้วก็แดงรถแดงแรงโอเค อ่ามีผีตัวหนึ่งนะครับไม่ต้องแคร์นะครับตอนนี้ ไม่ต้องแคร์ไม่มีแคร์อะไรทั้งนั้นอืมไม่มีแคร์ไม่มีแคร์ <laughs> โหดจัดรัสเซียตอนนี้ แต่ก็ระวังอ่าเคลียร์แถวๆนี้ให้หมดก่อนโอ้รถใหม่รถใหม่ เออดูให้หมด บ้านหลังนี้เหรอ โอ้ผีเยอะมากนะครับ น้ำมันจะหมดแล้ว เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดครับ มาแล้วอืม อืมโอ้โห เหมือนมา แกะนาฬิกานะครับโอเค โอ้เราไร้เทียมทานจริงๆนะตอนนี้ โดโน่ของเรานะครับผม ไหนดูซิมีอะไรให้งัดแงะไหม ไม่มีเลยนะ อ่ะแน่เจ้าของห้องเหรออืม หมวกคาวบอยสวยดีนี่ มีปืนก๊อกสิบเจ็ด เฮ้ย มีเอ้ยเจอแล้ว เจอในกาปลุกเจอซีดีวิ่งกลางคืน เอาวะของดีนี่หว่า เดี๋ยวดูที่ห้องนี้ฟึบ ห้องนี้เป็นห้องอาบน้ำโอเค เนื้อสดดิบ ถ่านไฟฉายเอาไปด้วยเผื่อต้องใช้นะครับเฮ้ยสิบเจ็ดแล้วอะสิบเจ็ดแล้วเดี๋ยวก่อนนะ ต้องรีบแล้วล่ะสิบเจ็ดแล้วอะ มีไขควงสเปรย์เติมลมฉุกเฉินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแถวนี้ต้องมีกุญแจบ้างเราจะได้ไม่ต้องต่อสายทุบกระจกรถเนี่ยเข้าใจไหม มีไหมไม่มีหรอ โอ้ย ไม่มีไม่เป็นไรต้องทุบแล้วล่ะนะฮะ นะฮะโอเคทุบก็ได้ นี่เอาหอกแทง ต่อสายตรงนะครับโดโน่ต่อสายตรงรถเก่งนั้นเนี่ย ต่อสายตรงไว้นะครับถึงจะไม่มีน้ำมันก็ไม่เป็นไรนะครับ ย่าโอ้โหเป็นไงวิ่งและแทงนะครับสเต็ปโดโน่นะครับวิ่งและแทงนะครับเออ มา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  ไอ้กดผิดไม่ได้กดนานนะครับกด E นะครับ แทงแทงฟันฟันแทงแทงโอ้มีกรรไกรปักที่ขาซอมบี้นะครับสามตัวน่าจะฟันได้นะครับ แทง ฟัน ฟันเรียบร้อยเอ้ยวิตามินวิตามินของดีนะเนี่ยวิตามิน โอเค ไป เคลียร์รอบๆแล้วนะครับผีแถวนี้นะครับผมสิบเจ็ดหนึ่งห้า ไปดูที่สถานีตำรวจอีกรอบหนึ่งดีกว่าไหม เอ๊ะแล้วที่เก็บเสียงรถผมอยู่ไหนวะเนี่ย ไอ้ที่เก็บเสียงปืนอยู่ไหนก็ไม่รู้นะตอนนี้ โอ้โห บุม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 ขับชนเลยนะครับผม ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไปปั๊มน้ำมันก่อน ชิบหายละ น้ำมันหมด น้ำมันหมดว่ะ ไปไม่ถึงปั๊มเลย เอ้ยสิบแปดหนึ่งศูนย์แล้วแย่ละอันนี้อันนี้อันนี้แย่ของจริงละ แย่ละน้ำมันน้ำมันหาน้ำมันก่อน เอ้ยแล้วปั๊มน้ำมันอยู่โอ้โหไกลเกินมาไกลเกิน ผมน่าจะเอาดังน้ำมันมามาสิบแปดหนึ่งศูนย์แล้วว่ะนะไออีกสองชั่วโมงเนี่ยคิดว่าผมจะไปทันไหมเนี่ย ผมก็หาเรื่องอีกแล้วหาเรื่องใส่ตัวอีกแล้วตายเถอะตัวเอง โอ้โหผีเต็มเลย ปั๊มน้ำมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยจำไม่ได้ปั๊มน้ำมันอยู่ไหนสีฟ้าปะทุกคน แย่ละโดโน่นั่นมันโรงแรมสีฟ้าน่ะปั๊มน้ำมันอยู่ไหนวะ ชิบหายละ สิบแปดสองศูนย์แล้วไม่ได้แล้วเราต้องหารถแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ไม่เอารถคันนั้นก็ได้ไม่เป็นไรหารถคันหารถใหม่ก็ได้นะครับ โอ้แย่แล้วแย่แล้วไม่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 โดโน่นายนาย ทำไมนายหาเรื่องใส่ตัวอย่างนี้วะเนี่ยสงสัยจะจบ อี พี นี้แล้วไม่เอานะ เราวิ่งไปเรื่อยๆก่อน เฮ้ยปั๊มน้ำมันอยู่ทางนู้นไปไปไปใช่ไหมใช่ไหมไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่ทางนี้มั้ง <laughs> โอ้ยหลงทาง โอ้ยปั๊มน้ำมันสีม่วงๆแน่เลยโอเคโอเควิ่งไปวิ่งไปสิบแปดสี่ศูนย์แล้วชิบหายแล้วหาบ้านหลบก่อนดีกว่าเออดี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  <laughs> จะที่ไหนเนี่ย โอ้โหแย่แล้วแย่แล้ว <laughs> ไม่นะโดโด้ โอ้ร้านค้า หลบหลบหลบสิบแปดสี่ศูนย์ ได้อยู่ได้อยู่ มันจะวิ่งตอนสองทุ่มใช่ไหมทุกคน ไม่ได้เลยเราทำผิดกฎแล้วเนี่ยปีนได้ไหม ปีนนี่ได้ไหม เฮ้ยจำไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว stop แป๊บนึง จำไม่ได้ว่าปีนขึ้นหลังคากดอะไรนะครับผมหาก่อน <laughs> หาก่อนปีนหลังคา ปีนหลังคา กด Z นี่ไง เอายังไม่ได้กำหนดเหรอใช่ไหม กด เออ ไหนวะจำ <laughs> จำไม่ได้โอ้ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอ้ยแยกประตูประตูไม่ได้งานเชื่อมประตูเหล็กอีกเวนแท้ๆ ประตูนี้ประตูนี้ โอ้ยนี่มันร้านเสื้อผ้า สิบเก้าแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วนี่มา ชิบหายแล้วนี่หว่าของจริงแล้วเนี่ยชิบหายของแท้เลย ของแท้เลยสิบเก้าแล้วอะ โดโน่ง่วงด้วยนะครับแล้วก็สิบเก้าศูนย์ศูนย์แล้วด้วย บ้าเอ้ย ไม่ใช่ตรงนี้ดิ โอ้ โอ้แย่แล้วแย่แล้ว ที่ไหนดีวะทุกคน เออ เออบ้านแถวนี้วะบ้านแถวนี้ก่อนนะ โอ้ยไม่นะห้าสิบนาที เออเห็น F นะคะจัมป์โอ้โอ้โอเคครับขอบคุณครับ เฮ้ยรถคันนี้อะ รถคันนี้ รถคันนี้มีกุญแจไหมไม่มี ต่อสายตรงนะครับต่อสายตรงมีน้ำมันขับรถกลับบ้านไม่ได้ขับรถกลับบ้านไม่ได้ ไม่มีน้ำมันว่ะ ไม่มีน้ำมัน ไม่ได้แล้วแย่แล้วเฮ้ยแต่อีกนิดนึงก็ถึงถึงแล้วนะครับอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ อ้า อยากจะกรี๊ด โอ้โหแล้วเป็นไอ้ที่มันอ้า เออช่วยด้วยใครก็ได้ เออกรี๊ดไม่ออกเลยตอนนี้กายอีกครึ่งชั่วโมง กด F โอเคแต่ตอนนี้ไม่มีแรงแม้แต่กระโดดขึ้นหลังคานะครับเออ โอ้โหทางนี้ทางนี้เออทางนี้ได้อยู่ทางนี้ได้อยู่ เออ ผมอยากจะร้องไห้ผมเสียดายตัวโดโน่ อีกยี่สิบนาทีเฮ้ยนี่เออบ้านนี้ โอ้โหเยอะกว่าเดิมอีกแม่งเอ้ย โดโน่ โดข้ามอะ อีกสิบนาทีแย่ละกูแย่ละ บ้านกูอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหอยู่ไกลซะด้วยบ้านหลังนี้ ชิบหายแล้วมันเห็นมันเห็นมันเห็น มันเห็นมันเห็นมันเห็น โอ้โหชิบหายแล้ว อีกสิบนาที อีกสิบนาทีแล้วเราหอบมากนะครับตอนนี้เราหอบมาก ตอนนี้ ตอนนี้ผมขออยู่ในป่าตรงนี้ก่อนนะครับ สองทุ่มแล้วนะครับตอนนี้ทุกคน ตอนนี้ผีวิ่งแล้วนะครับอย่าลืมนะครับว่าผีวิ่งแล้วนะครับ โดโน่นั่งลงกับพื้นนะครับ แล้วก็ ผมว่า ผมว่านะ หายเหนื่อยแล้วก็ <laughs> วางแผนขั้นต้นก่อน เออ โอ้ยกด F ใช่ไหมไหนดูสิปีนกดปีนนะปีนนี่ไงโอ้โหจำกด F นะครับกด F ค้างเพื่อปีนหลังคานะครับผม โอเค โอเค F ค้างเพื่อปีนหลังคา <sighs> ตอนนี้นะครับโดโน่นะครับเราไม่สามารถกลับบ้านได้นะครับผม แล้วผีตอนนี้วิ่งนะครับแล้วก็เริ่มโจมตีเริ่มเริ่มคลั่งนะครับเริ่มโจมตีไปทั่วบริเวณนะครับโดโน่ตอนนี้เขาอยู่ในป่านะครับอยู่ในป่า แล้วก็ไม่สามารถออกไปจากบริเวณนี้ได้นะครับผม มีทางเดียวที่จะหนีได้นะก็คือหาที่หลบภัยนะครับซึ่งบ้านแถวนี้ล็อกหมดเลยนะล็อกหมดเลย นะครับผม นะผีเริ่มดุนะครับ แล้วตอนนี้เราไม่ได้อยู่ที่บ้านซะด้วยนะครับผม แล้วผมก็พักให้ให้ตัวเองหายเหนื่อยมากๆก่อนนะครับแล้วโดโน่จะเอาชีวิตรอดได้หรือไม่นะครับมาเอาใจช่วยกันนะครับตอนนี้มีผีตัวหนึ่งนะครับ ทุบหน้าต่างออกมาแล้วนะครับ แล้วผมกดนั่งนะครับ ขอให้มันไม่ได้กลิ่นเรานะครับแล้วมันเดินผ่านเราไปถ้าเรามองไม่เห็นมันมันก็มองไม่เห็นเรานะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปซ่อนตัวในบ้านหลังนี้นะครับผม แล้วก็ต้องรอให้หายเหนื่อยก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ผีมันทุบกระจกนะครับแล้วก็ มานะครับ ผมได้ยินเสียงมัน อ๋อมีมีเสียงปืนดัง นะครับ แล้วเราง่วงมากแม่งเอ้ยเรามีวิตามินอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผีวิ่งมาเดินมาเห็นพุ่มไม้ไหมครับ พุ่มไม้ที่ขยับไปว่าผีมันเดินมานะครับ ผมจะวิ่งเข้าไปในนั้นนะ ในหน้าต่างนะครับ เฮ้ยเชี่ยมันเห็นเราเชี่ย เชี่ยมันเห็นดีๆตัวนี้มันไม่ได้วิ่งนะครับ โอเค เชี่ย ฮ่า อ๋อวิตามินจริงด้วยกินก่อนกินก่อน ผมกินวิตามินก่อนนะครับ ตอนนี้ กินวิตามินเพื่อให้ตัวเองหายง่วงก่อนนะครับ สักนิดนึงนะครับแล้วผมจะเข้าไปซ่อนตัวในบ้านหลังนั้นนะ ไป ไปนะครับตอนนี้เฮ้ย มีตัวหนึ่ง ถือว่าโชคดีนะครับที่ตัวนี้มันไม่ได้เดินนะครับ มันไม่ได้เดิน เชี่ยมาอีกแล้ว ตัวนั้นวิ่งตัวนั้นวิ่ง ตัววิ่งก็ดีเหมือนกันนะครับ มันจะได้วิ่งเข้ามาโดนหอกเรา ผมยอมยอมโดน เฮ้ย โอ๊ยโหแม่งเอ้ยสวนมา อืม อืม อ่า อ๋อ โดโน่สุดยอดมากปิดไฟเลย โอเคที่นี่โอเคนะครับ ปิดผ้าม่าน โอเคโดโน่ โหมี แหม จุดสี่สี่กับปืนนะครับแต่มันจะเสียงดังเกินไปนะครับ แล้วก็ปิด ปิดผ้าม่านให้หมดนะครับ โอ้โหแล้วมีวิตามินเยอะมากในนี้นะครับตอนนี้โอ้เราบาดเจ็บนะครับ แผลถลอกน่าจะมาจาก ที่ปีนหน้าต่างเมื่อกี้นี้นะครับผมแต่ถือว่ารอดแล้วนะครับผมถือว่ารอดแล้ว โอเคถือว่า ดีนะครับที่แค่ โดนแค่นี้นะครับโอเค กินวิตามินอีกนิดนึงนะครับแล้วเราอาจจะนอนนอนที่นี่ก่อนนะครับเราจะยังไม่ไปไหนนะครับผมโดโน่ รอดมาได้นะครับเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนจะเป็น นิตยสาร มีอาหารให้กินด้วยนะครับดีดี กินผลไม้แล้วก็ นมสตรอเบอรี่นะครับ กินของเย็นไปก่อนนะครับตอนนี้ โอเคถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็หยิบผ้าเช็ดจานมาเช็ดตัว <laughs> ตามสเต็ปเรานะครับนมในบ้านหลังนี้นะครับแล้วก็กินดื่มเลยนะครับอิ่มแล้วตอนนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกจะเจอเอ่อเมื่อกี้นี้แวบๆนี่คู่มืองานไฟฟ้านะครับเอาไปดูด้วย ไปอ่านด้วยนะครับ ปืนไรเฟิลเหรอ เอ่อวางสิ่งของไว้ตรงนี้ปืนไรเฟิลมาแกะดูสิ ปืนไรเฟิลนะครับใช้กระสุน จุดสองสองโอเค อ่าแล้วโดโน่นะครับก็รอดไปได้อีกวันหนึ่งนะครับตอนนี้ผมถือว่ารอดนะเนี่ย <laughs> นะครับ ขึ้นนอนขึ้นนอนอ่าคู่มืองานไฟฟ้านะครับขึ้นมาอ่านนะครับเพื่อที่เราจะได้เก่งขึ้นนะครับแล้วผมก็กอไปจน โดโน่ง่วงนะครับผม อ่านไปได้สัก นิดนึงนะครับ ก็ได้ยินเสียงผี เอ่อเคาะ เที่ยงคืนแล้วนะครับผมได้ยินเสียงผีเคาะหน้าต่างเข้ามานะแล้วโดโน่นะครับก็เป็นเวลาเที่ยงคืนก็นอนหลับไปนะครับ ขอให้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โดโน่ตื่นมาตอนเวลา เขาเจ็บมือนะครับที่โดนกระจกบาดนะครับเก้าโมง สิบโมงเช้านะครับโอเค อ่า โดโน่รอดแล้วนะครับผมถือว่ารอดแล้วนะครับ งานไฟฟ้า อ่านยังไม่จบเลยวะแต่ก็ต้องวางไว้ก่อนวะ ก็ออกสำรวจต่อเลยแล้วกันนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ดีนะวันนั้นมัน <laughs> ดีนะ เธอไม่ได้ มาหาฉันในตอนกลางคืน ถือว่าบ้านนี้โอเค ถือว่าดีนะครับผม ดีดีดี โอ้แผลเสร็จผ้าฆ่าเชื้อพันไปก่อนนะครับผม เอาละ ไหนๆก็มาแล้วไปปั๊มน้ำมันต่อเลยแล้วกันนะครับผม แม่ไม่น่าพลาดเลย เกือบไปแล้วนะครับ แล้วโดโน่ก็รอดไปได้อีกวันหนึ่งนะครับ ผ่านไปได้ด้วยดี แล้วโดโน่ของเราจะเอา ได้ไหมนะครับ ก็ลัคกี้นะครับผม